เดี๋ยวพักแขนมือ ไล่นี้นี่ ฝึกเพื่อ ให้คนที่ต้องการที่จะพัฒนาร่างกาย ผมฝึกทุกวัน ผมว่าต้องดึงบ่ขึ้นเดี๋ยวดึงมาวัน ขึ้นจนได้ เจ็บมืออยู่ วันเจ็บมืออยู่วัน ครับ ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยว ผมว่าผม รับเป็นเพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยเมื่อไหร่อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเฮ็ดเขาไปดูกัน เพิ่งมาจาก โอ้ขอบคุณมากครับ สำหรับดาว2ดวงนะครับ เดี๋ยวจะไปกับเขาไปดูกัน เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะ เดี๋ยวไปทอดไข่ลูกกัน กินไข่ ไข่กับไก่ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน